บวงสรวงใช่ไหม
นี่นี่คนนี้เขาพนมมือตลอดเวลาเลยนะนี่เอ
แล้วมีใครไหว้
อไอวา
ก้อย
มะม่วง
เข้าบ้านได้ไม่ได้
ยังเหลือมะละกอ
อันนี้ซื้ออะไรมามั่งไม้ก็มีทุเรียนจริงด้วย
มีทุเรียนน้องเอ้ย
ของโปรดของคุณกวีเขา
ใครเอาไปกับใครมาเนี่ย
ป้านุช
สิ
ถ้านุชพี่บอกว่าพี่นุชบอกว่าทุเรียนไงทุเรียนไงทุเรียนไง
ทุเรียนไงสีทอง
มันก็เป็นสีทองไง
กล้วยไงทำไมไม่ซื้อกล้วยมาล่ะ
กล้วยไม่มี ว่ามันเขียวอยู่
เอากล้วยน้ำว้าสิมันก็เหลืองแล้ว
ไม่มีโหเราไปตลาดเองเรารู้นะไม่งั้นเราจะซื้อมาแบบทุเรียน
<laughs> ทำไมไม่ซื้อสับปะรดมาให้เรากินเรา
มีแต่สับปะรดไม่มีภูแลจะกินไหม
กิน
มีแต่สับปะรดศรีราชา
โอ้ไม่เอาชอบกิน
ก็เห็นไหมเรารู้แล้วไงเราสำรวจแล้ว
ภูเก็ต
บูลลี่บูลลี่ร้านศรีราชาเลยเหรอ
พูดไปเดี๋ยวคนศรีราชาเขาจะกดอะไร
ไม่ใช่ ก็แค่แบบว่าชอบน้อยกว่า
เออ ชอบอะไร
เราชอบทางใต้อะ
ของเราภูเก็ต้
ทางใต ภูเก็ตภูแล
ชอบภูเก็ต
ภูแลไม่ใช่ที่ภูเก็ตค่ะภูแลเขาอยู่
ก็พูดเลยทางเหนือไงแต่ว่าเนื้อมัน
ก็คือ
เนื้อคล้ายๆกัน
หน้าแดงเลยไม่ทำอะไร
แล้วไม่ชอบกินเนื้อฉ่ำๆไม่ชอบกินเนื้อฉ่ำๆเออ
ชอบแห้งๆ
ข้าวแห้งๆเหมือนป้าปุ๊กไง
เธอทำเจียมันแต่เธอ
รีบไหว้เธอจะหมดเวลาอยู่แล้ว
ใครเอาอันนี้มามั่งกุญแจบ้านเปิดแล้วให้ป้าปุ๊กออกไป
โอ้เสียดายเลยเสียดายแล้วไปเอ็มไม่ได้เอากุญแจมา
เออ
เดี๋ยวเข้าบ้านไปเอามาให้ก็ได้ เอาลูกเข้าบ้านก็ได้นะ
ป่ะลูกร้อนมาก แก้มแดงแล้วเป็นลูกตำลึงเลย
คุณอาเมื่อกี้โทรมาเอ็ม
นี่ลาแล้วก็กินข้างนอกเลยนะทุเรียนอ่ะ
ฉันซื้อสูตรให้หลานผู้ชายสองคนหล่อมากเป็นสูตรแบบเด็กหกขวบ
เข้าบ้านกันทุกคนพ่อพ่อมีเลขทูปไหมคะไม่มีทุกคน ไฮไฮลูกไฮไฮโอ้ โอ้ข้างนอกมันร้อนมากจริงๆเลยนะทุกคน ก็ ออกไปไหนก็อย่าลืมดูแลเรื่องความร้อนความเย็นดีๆฮะ ชอบทำตาแบบเจ้าเล่ห์นะไอบาเนี่ยเราอะ มัดผมอย่างกับมารุโกะ ฮะใช่ไหมคะ
คุณลูกค้าค่ะพอดีมีสูตรบอลแมนจ้างไหม
ไอ เอ็นดูพ่อพ่อไม่ชอบทุเรียน
ไม่ได้ใครไม่ได้ทั้งนั้น
อ่ะ ทีมพ่อพ่อค่ะไม่กินทุเรียนอ๋อ เราก็อยากมีบุญที่จะแบบกินทุเรียนแล้วอร่อยนะ จริงๆคนที่แบบว่ากินกินนู่นมีแบบแพ้นู่นแพ้นี่แบบแพ้กลิ่นนะนะ ไม่คนไม่ค่อยมีบุญเท่าไหร่นะคือไม่รู้แบบว่าว่าอะไรอร่อยอ่ะจริงๆอ่ะ
อาร์ตทอยก่อนก็คือ
ซึ่งพ่อก็เป็นหนึ่งในนั้นกินได้น้อย
ถ้างั้นเดี๋ยวเธอเอา
อืม อย่างแบบมีอย่างเงี้ย กินพวก ปลาดุ่งปลาดิบไม่ได้เขาจะรู้สึกแย่แย่อะไรเงี้ยพ่อก็จะรู้สึกว่าโหเธอไม่มีบุญเลย <laughs> ไม่รู้ถึงความอร่อยเลยใช่ไหมคะอะไรลูก เอาอะไรคะ ไง พี่ชายไปไหนไปโรงเรียนสิ โอ้ได้ได้เดี๋ยวพ่อให้เล่น มามีมามีอ่ะมามีเอาเอาไปถือหน่อย ทุกคนทำอะไรกันอยู่กินข้าวแล้วป่ะ อ่ะเดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมาออกไปเดินเล่นกันดีกว่าเลย ไปไหมไม่ไปเหรอ เอาไม่ไปเหรอ งั้นพ่อออกไปนะหนูอยู่คนเดียวได้เหรอลูก ไอ้บาไปไหมไปกับพ่อไหม ไม่ไป
ไอวาเขาจะอยู่ข้างในนี้เหรอ
อ่ะเออเขาอยากอยู่ข้างในนี้
อ๋อได้ได้ได้
เขาอยากเล่นนาฬิกาเขาอยากเล่นนาฬิกา
อ๋ออยากเล่นนาฬิกา
อ่าอ่าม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 าอ่ะ
จึ๊บ กว่าปก
เอา
เดี๋ยวออยกลับประมาณให้
น้อง น้องวัวกินทุเรียนทุกคน
ประมาณเจ็ด
กินเกือบทุกคนในบ้านอ่ะยกเว้นพ่อ
ประมาณเจ็ดฟุต ห้องเนี่ย แปดฟุตแล้วกัน แปดฟุตแล้วกัน
อ่ะนั่งตักเถอะ
ทำไมอะคะ แบ่งกันสิลูก
อืม
มาเดี๋ยวมีอ่านเองมีใครอยากจะสอบถามอะไรไหมคะ
อ้ำอ้ำ
ข้อกั้นกี่ฟุตเมื่อกี้คุณปรางทิพย์ถามนะคะประมาณ เจ็ดถึงแปดฟุต
ตั้งใจดีก่อนลูกกระโปรงกระโปรง
หรือไม่ก็สอบถามได้นะที่เอ่อ Octopus Land นะคะ เพราะไอสั่งกับที่นี่ตอนแรกมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้นะคะมันจะเล็กกว่านี้แต่ว่าออยเพิ่งไปขยายไซส์มาเพราะว่ามี baby ที่จะต้องมานอนด้วยแล้วก็เผื่อว่าอีกหน่อยเขาต้องนอนแบบรวมกันสี่คนตอนกลางวันอะไรเงี้ยก็เลยทำให้มันใหญ่ขึ้นมานิดนึงซึ่งก็ตัดสินใจถูกมากๆที่ขยายไซส์
เออ
เพราะว่าเวลาตอนเนี้ยเขาเวลาเขามาเล่นด้วยกันในคอกมันก็ไม่อึดอัดมีที่เขาวิ่งแบบ
ให้พ่อกินหน่อยไหมขอพ่อกินมั่ง
นิดนึงอะไรอย่างงี้คือถ้าเป็นไซส์เดิมอยู่ก็คงแบบไม่ได้
แบ่งนะเขาใจดีนะเนี่ย ให้แบบนี้กินด้วยได้ไหม โอ้ลุกมาเลย
เออลุงมาป้อนแบบนี้เหรอคะ ขอบคุณค่ะหืม
เปียกมาก
เปียกมาก
โอ้
พอพอต้องลองกินทุเรียนคุณฟ้า
เคยลองแล้ว
อ้วก <laughs> คือแต่ก่อนนะบีมเขากินนะแต่กินแล้ว
เคยกินไม่เคยกิน
อ่ะแต่ก่อนเธอบอกว่าเธอเคยกิน
เคยกินผลไม้บางอย่างซึ่งซึ่งเป็นบางอย่างที่ไม่ได้กินแล้วอย่างเช่นฝรั่งอะไรเงี้ย ตอนเด็กๆกินได้ ตอนโตทำไมรู้สึกเหม็นเขียวไม่รู้แล้วก็เลิก
ครับพี่พิธีทานทุเรียนไหมไม่ทานค่ะ
ยาแค่โวยวาย
สองชุดสองสาวจากที่ไหน จากที่ไหนอะบีม
Little E L T L เหรอ Little L เหรอ
อะไรคะ
ไม่มีไม่เห็นป้าย แต่ข้างหลังเขียนว่า
ไม่เอาแล้วค่ะขอบคุณค่ะ
Little Little L
เอาอะไรลูก
มัมมัมเหรอ
เอามัมมัมเอาเน้นๆเหรอคะ <laughs> ถอใจ
เออ ไปไหน
ไอไอวาเอาเน้นๆหรือเปล่าเอาเน้นๆหรือเปล่าลูก
ไอ้บาไปไหน ไอ้บาเน้นเหรอคะ ไอ้บา
ดราม่า
ไอ้บาเอาอะไรบอกพ่อเอาเน้นไหม เอาเอานี้ไหมเอานี้ไหมเอานี้ไหมเอาไหมคะ เอาอะไร
เอาปังไหมเอาปังไหม
เอาปังไหมเอาปังปังไหม
เอาไหมคะ
ปังปังเอาไหมคะ
อะไรหนูทำอะไรเลยอย่างนี้เหรออย่างนี้ทำไมคะ
จะออกไปข้างนอกไหม มาพ่อบอกก่อน ไม่เอาไม่ร้องแบบนี้คุยกันดีๆ มากอดพ่อก่อนอยากได้อะไรบอกพ่อ
เด็กๆกินขนมอะไรกินขาไก่
ไม่เอาไม่ร้องไห้ ไปหาพี่ฟ้าเหรอไปหาพี่ฟ้าไหม
หนูจะกินอันจุ้ยจุ้ย
กอดพ่อ
มัมมัมอะไรลูกเอาเน้นๆไหม
เอานี้ไหม นี่เอานี้ไหมไม่เอา ไม่ให้ ไม่ให้เหรอให้พี่ได้ไหม แบ่งกัน
<laughs> อ่ะเขาออกไปเอาเขาออกไปดูดิเขาจะเอาอะไร
เอามา
อัญญาอยู่กับมามีมา
ไปป่ะหนึ่งสองสามจำนะหนึ่งสองสาม
อ่ะ เอาอะไรคะ
เอ้ย
เอาจะออกด้วยโถลูก
เอาปลา
บอลเขาบอกปอปลา
เอาปลา จะออกไหมคะ จะออกมากอดพ่อก่อน
อ๋อน้องออยตั้งแต่ติดโซลาร์เซลล์ค่าไฟลดลงมากไหมคะคุณสรัญญา
หมื่นหนึ่ง
เออหมื่นหนึ่งเนาะ
หมื่น
อันนี้คือเทียบเดือนต่อเดือนนะเพราะว่าเดือนเมษาเนี่ยมันร้อนมากมันทำให้เครื่องใช้ไฟฟ้ามันแพงกว่าปกติ
เดือนเมษา ปกติแล้วมันจะมันจะแพงขึ้นมาแบบห้าหกพันอยู่แล้ว
อืม
เออ
ออยก็เลยเทียบกับเมษาปีที่แล้ว
เทียบกับเมษาปีที่แล้ว
ซึ่ง
เมษาปีที่แล้วเราจ่ายสองสองหมื่น
อุ้ยระวังระวัง เออปีนี้เหลือหมื่นหนึ่ง
ปีนี้เหลือหมื่น
ก็ถูกลงไปครึ่งหนึ่งนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อเขาจะกินอันนี้กับกรอบ
ปีนี้เหลือแบบหมื่นหมื่นนิดๆปีที่แล้วสองหมื่นกว่า
อ่ะบีมบีมแกะให้เขาดิ บีมแกะให้เขาสิ
อ้าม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 า โถหนูจะกินใช่ไหมคะเข้ามาไหมเข้ามาไหมเข้านะเข้ามา เข้ามาไหม เข้าเปล่าไม่เข้า
<laughs>
หอมพ่อที่ก่อนหอมพ่อที่
ไม่กินทุเรียนลูกกินทุเรียนทอดค่ะ บีมก็กินทุเรียนทอดกินไหม
ทุเรียนทอดกินได้ไม่มีกลิ่นไง
กินทุเรียนทอดกินทำไมกินมันฝรั่งทอดก็ได้ แต่พูดอย่างนี้ก็เดี๋ยวคนขายทุเรียนทอดจะโกรธออย
เอาไหมคะ
แค่รู้สึกว่ามันอ้วนซ้ำซ้อนเอง
รีบกินให้หมดเลยจะเอาชิ้นใหม่
นิสัยเหมือนใครเนี่ยเหมือนน้องพีนะ เออเดี๋ยวยัดเข้าปากเลยหนูแท่งที่เท่าไหร่แล้วลูก
มันกินให้หมดก่อน
หนูกินข้าวยัง
กินให้หมดก่อนกินให้หมดก่อน อะไร
เอาให้พ่อ
เข้าป่าแล้วมาให้พ่อได้ไงกินให้หมดก่อน กินอีกไหม
อร่อยไหมคะเฉวย
กินอีกกินกินต่อ
อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อย
เข้ามาไหมลูก เข้ามาไหม เขารู้เรื่องเยอะขึ้นแล้วนะแต่เขาไม่ค่อยพูด
ใครไอวาใช่ไหมรู้เรื่องหมดทุกอย่าง
ทุกคนอ่ะทั้งสองคน
พี่หาหมอครั้งล่าสุดที่ทุกคนเห็นคลิปเห็นคลิปไปแล้วเนาะเห็นคลิปไปแล้ว ก็คือ ก็ถามคุณหมอแหละที่ไอวาเขาแบบไม่ยอมพูดอะไรเงี้ยคุณหมอบอกว่า
อ้าวเดี๋ยวใจเย็นๆอ่ะอันนี้
เออ กลัวลูกพูดไม่ได้เอ๊ะคุณหมอก็ถามว่าไงนะคิดว่าลูกพูด จะพูดไม่พูดหรือพูดไม่ได้เออ คุณหมอก็ถามว่าคิดว่าลูกเราอะไม่
อะไรลูกดู ได้ชิ้นใหม่แล้วจะทิ้งเอามาเน่มาเน่มาเน่
เอาไปทิ้งสิคะ
ทิ้งให้พ่อมัน
เราเนี่ย <laughs> ชิ้นใหม่มันอร่อยกว่าเหรอลูก
มันไม่เปียกไง
ก็หนูเอาไปอมทำไมอ่ะ
มันจับง่าย
เออมันจับง่ายเอ้ยเอ้ยเอ้ยว่างโอ้ยมันแห่กันนั่งตักมามีกันหมดเลยว่ะ
นางพ่อนี่ลูกพ่อ คนนี้ลูกพ่อ อืม อ้าวจับกระโปรง อัญญาดีๆหน่อย
ไม่เป็นไรเราโชว์โปโกะได้
<laughs> เป็นพรีเซนเตอร์ค่ะ
ว่าใช้จริง
<laughs>
อันนี้ใส่มาสองวันแล้วนะยังซึมซับดีอยู่เลย
บ้าเหรอ <laughs> เวอร์ไป เป็นพรีเซนเตอร์แต่ก็ต้องพูดความจริงด้วย
จริงๆก็ควรจะเปลี่ยนให้บ่อยนั่นแหละ
อืม
แต่ว่า ถ้าเป็นสายประหยัดอย่างออยก็ ทิ้งไว้ได้นิดนึงเพราะยังไม่เคยมีแบบกรณีผดผื่นขึ้นเลยนะก้นลูกเนี่ยออยก็ใช้แบบ